มองกล้อง1 2 action เมียน้ำหมานี่แหละพี่น้องจ้าจ้าจ้า มันต้องเดินไงมันต้องเดินเข้าไปถ่ายไงต้องเดินเข้าไปถ่ายบ้านไงลูก โอ้ยคือบนนอกกูน้องมา อุ๊บ ฟันยกเวท สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะครับ EP นี้เราจะมารีวิวบ้านของเรานะครับที่จะมีกำหนดส่งมอบเดือนหน้านะครับ ทุกคนจากที่ทุกคนเห็นนะครับการขอความช่วยเหลือใช่ไหมว่าบ้านหลังนี้นะฮะลงเสาเข็มตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับพี่ๆแล้วก็มันมีการเลยสัญญามาแล้วกว่า3เกือบ4เดือนแล้วแต่ว่าพี่ๆก็จะเห็นแล้วแหละว่าต้นเดือนเรามีการขอร้องบริษัทให้ช่วยเข้ามาต่องานให้หน่อยเราได้ขอความเห็นใจเพราะว่าบ้านมันเกินมา3เดือนแล้วใช่ไหมพี่แล้วเขาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลให้เราจากกรุงเทพนะครับเพราะเราได้ขอร้องผ่านสื่อไปนะครับพี่ๆก็มีการนัดส่งมอบบ้านวันที่19สิงหาใช่ไหมซึ่งวันนี้ที่ถ่ายทำคือวันที่21กรกฎาคมนะครับก็คือจะเดือนหน้าอยู่แล้วนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูความคืบหน้าแล้วเราจะมารีวิวบ้านนะครับทุกคนเราจะมารีวิว นักอันนี้จะเป็นสภาพภายนอกที่ก็เกือบจะร้อยแล้วแหละนะครับทุกคนเก็บสีเก็บอะไรแก้ปูนก็ค่อนข้างจะ ดีเยอะขึ้นพอสมควรโอ้ยนัก เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในก่อนนะครับทุกคนว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วไป ขึ้นทางไหนมาขึ้นทางพี่มาขึ้นทางพี่ ขึ้นทางพี่ไม่ต้องมีทางขึ้น นัก โอ้ย เดี๋ยววางก่อน จะว่าไปแล้วลูกนั่งรอพ่อก่อนนะมีสปอนเซอร์เข้าเรานะครับเป็นสปอนเซอร์ใจดีมากๆพี่อาจจะถามว่าเราไม่มีโฆษณาเข้าเลยเหรอจริงๆเรามีนะทุกคนแต่แค่เราไม่รับนอกจากมันจะดีจริงๆ <laughs> เราตัดสินใจรับตัวนี้ขึ้นมานะครับพี่ๆก็คือโลชั่นน้ำหอมกันแดดของ Level Up นะครับจะโฆษณายังไงเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่เก่งการตลาดผมจะทาให้ดูเวลาที่ผมออกมาเจอแดดอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกเหงื่อผมออกหรือผมมีกลิ่นตัวอย่างเงี้ยผมจะหยิบสีน้ำเงินขึ้นมาใช้มันหอมสดชื่นอันนี้ก็หอมสดชื่นแต่ว่าจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าแต่อันนี้จะเหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับพี่ๆมันจะเป็นโลชั่นที่มันมีเนื้อไม่เหนียวเนอะหนะนะครับของดีจริงๆในเนี้ยมันจะเป็นทั้งครีมบำรุงผิวนะครับที่จะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะฮะแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงผิวที่มันเสียนะครับพี่ๆผิวนุ่มแล้ว ตัวนี้หอมมากพี่ๆใส่แมสแล้วเดินสวนกันอะยังไงก็ได้กลิ่นโอ๊ย ไปบุคคลจะนั่งเราก็ได้ ทำมันอยากมันแข็งมาดิ ไปย่างเข้าไป ย่างเข้าไปย่างเข้าไป
A few moments later.
ด้านล่างพี่ตรงนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นห้องเก่งข้างล่างจะเป็นห้องเก่งนะครับทุกคนซึ่งก็เหลือใส่ไฟแล้วก็เนี่ยทุกอย่างก็ค่อนข้างจะร้อยแล้วนะครับทุกคนพอถัดจากห้องเก่งเดินเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำนะครับดูจากประตูมาก็เจอห้องน้ำยังไม่ได้ลงอะไรเลย แต่ว่าคิดว่าน่าจะทันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องคุณยาย นี่อันนี้เป็นห้องคุณยายทำไมถึงเราเลือกห้องคุณยายให้ติดอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนเพราะว่า คุณยายเขาจะต้องอยู่หน้าห้องครัวขออนุญาตที่เข้าไปด้วย อันนี้ห้องครัวแต่ว่าข้างในจะเป็นครัวฝรั่งนะครับพี่ๆก็จะติดกับห้องคุณแม่นะครับทุกคนซึ่งครัวเนี่ยซิงค์อ่ะเราเลือกสีเองเราออกแบบเองนะครับทุกคนค่อนข้างสวยเลยแหละอันนี้กำลังติดไฟมันบ่าย อันนี้กำลังติดไฟครับไฟอุ้ยอันนี้เพิ่งเห็นอันนี้เพิ่งเห็น เดี๋ยวครับ ซ้ำได้เลยครับตามที่อันนี้มากเลยครับ อุ้ยอันนี้เพิ่งเห็นจริงๆเพิ่งเห็นอันนี้เพิ่งเห็นสวยอันนี้สวยอันนี้สวย
อ่า
เฮ้ยอันนี้ก็มีแล้วนี่ข้างบนหัวนี่ เธอข้างบนหัวนี่อุ้ยอันนี้มีแล้ว ตรงนู้นก็มี เฮ้ยนี่คือหลอดไฟบ้านเราอ่ะ เฮ้ยสวยนะว่าไม่ได้ สวยนะ ลูกมานี่มานี่เขาจับมานี่เขาจับมานี่เขาจับมานี่เราจะพา on tour ด้านบนนะลูกอันนี้คือจะเป็นห้องรับแขกนะครับทุกคนโคมไฟทุกคนเห็นตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกโซนนี้ทั้งหมดคือห้องรับแขกตรงนู้นก็จะเป็นโคมไฟของห้องทานข้าวซึ่งมันจะติดกับห้องรับแขกก็คือเอาเดินออกมาจากห้องแม่จะเป็น ห้องอาหารนะฮะจะเป็นครัวฝรั่งตรงนู้นแล้วก็จะเดินถัดมาตรงนี้พอถัดมาตรงนี้ถัดมาตรงนี้ฮะ
หอมอ่ะ หอม
บ่หอมจะได้กินท่ารีวิวอัพเนาะพี่น้องแต่ยังว่าไม่รู้จะโฆษณายังไงก็แค่ใช้ให้ดูเท่านั้นเราไม่รู้จะบอกไงเราไม่ใช่แบบสื่อการตลาดนะเราแค่จะบอกว่ามันหอมมากจริงๆมันหอมติดเสื้อผ้าผมซักผ้าผมถอดเสื้อออกผมยังได้กลิ่นอ่ะพี่ๆก็คือ
อืม
หลอดเดียวอะเป็นทั้งครีมบำรุงผิวแล้วก็เป็นทั้งโลชั่นกันแดดน้ำหอมซึ่งผมเป็นช่องหมาไงแล้วเขาเข้าผมก็ไม่รู้ว่าจะโฆษณายังไงแค่ ผมแค่มันดีเท่านั้นเองผมเลยรับเข้ามาในช่องผมเท่านั้นเองครับก็ไลน์แอดเลเวล 7ถ้าอยากเป็นเจ้าของนะเท่านี้ เดินออกมาตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นห้องโถงพอโถงตรงนี้ก็จะเป็นสตูดิโอใหม่ของเรานะครับทุกคนที่เราจะเป็นห้องคอมกราฟิกคอมพิวเตอร์ตรงนี้เราจะใช้ตัดคลิปตรงนี้ทุกอย่างเลยนะฮะเราจะเป็นห้องคอมของเรานะฮะจะเป็นไฟมันจะไม่เหมือนที่ห้องผมข้างบนไฟเนี้ยมันจะเป็นไฟแบบเขาเรียกอะไรนะไฟหลุม อันนี้จะเป็นไฟหลุมนะครับทุกคนไฟหลุมเราไปดูชั้น2กัน ตรงนี้เราจะติดกระจกนะพี่ๆไปลูกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นชั้น2เดี๋ยวขึ้นชั้น2เดี๋ยวงานเสร็จแล้วระบบกระจกเข้าเราก็จะติดกระจกนะครับที่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ลูกเดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้สำหรับตรงนี้บอกก่อนทุกคนอาจจะงงว่าอันนี้คืออะไรถ้ามองมาจากหน้าบ้านดีไซน์มันสวยมากพี่ๆมันสวยมากจริงๆนะครับเสียงกล้องใช่ไหมมันสวยมากตรงนี้คือห้องรับแขกนะฮะชั้น2นะครับเป็นห้องโถงรับ2ตรงนี้เราจะใช้วางทีวีนะพี่ๆนะ ตรงนี้วางทีวีตรงนี้ก็จะวางโซฟาการออกแบบของบ้านที่สถาปนิกเขาวางไว้ให้อุ้ยอุ้ยล่วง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  ตายแล้ว โลชั่นกันแดดน้ำหอมที่หอมที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
หอมยังหอมมาหาเลย
แต่เอาจริงๆหอมเห็นเธอได้กินป่ะ
อืม
ได้กิน
อืม
เก่งท่าผู้เดียวแต่ว่าเหมือนแบบตอนนี้เหงื่อเก่งออกอะทุกคนดูนี่ ไม่เหนียวเนื้อหนานะครับไม่เหนียวเลยเห็นไหมเหงื่อเก่งออกอะพอเหงื่อเก่งออกเสร็จปุ๊บอะเหมือนกลิ่นมันฟุ้งเวลาที่เก่งขยับตัวเนี้ยกลิ่นมันฟุ้งแล้วมันกระจายเต็มเนี้ย
อืม เนี่ยยืนอยู่เนี่ยยังหอมเลย
อาถามแอดมิ นไม่ได้ทานะแอดมินหอมไหม
หอมค่ะ
หอมเห็นไหม
โอ้เย
สีมันหลุดอะยังไม่ได้ส่งมอบบ้านเลยนะ
เดี๋ยว อาจจะเก็บทีหลังมั้ง
เดี๋ยวเขาจะมาเก็บไปที่หลังกันบ้าง
อ่า
โอเคโซนนี้มันก็จะกลายเป็นห้องพักนะครับทุกคนเหนื่อย เหนื่อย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  ไป ห้องนี้คือห้องรับแขกทุกคนส่วนตอนนี้จะเป็นห้องน้ำด้านบนนะครับห้องน้ำด้านบนก็ดีไซน์ประมาณนี้เราทำแบบว่าขาวทองเนาะพี่ๆเนาะมันก็จะเป็นแบบข้างล่างนะครับทุกคนแต่ว่าแค่รู้สึกแบบตามจุดรอยต่ออะไรแบบเนี้ยเห็นปะทุกคนเนี่ยเห็นปะเนี่ยรอยต่ออะไรแบบนี้แบบเนี้ย มันไม่สวยอะแต่ว่าคิดว่าพี่เขาน่าจะมาเก็บรายละเอียดให้อีกทีมั้งแล้วซิงค์ข้างล่างอะหนักกว่านี้มากเลยทุกคนซิงค์ห้องน้ำข้างล่างอะ หนักมากๆอะเห็นปะรอยต่อแบบเนี้ยแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้เก็บงานแต่ว่าก่อนที่พี่เขาจะส่งงานพี่เขาน่าจะเก็บให้แหละเดี๋ยวเราพามาดูอีกทีนึง ถัดจากห้องนี้อันนี้ก็จะเป็นห้องไอ้อ้วนบาส แสกเข้าห้องไอ้อ้วนบาสกับลูกห้องอ้วนบาส นี่ห้องอ้วนบาส เป็นไง ห้องไอ้อ้วนบาสก็จะเหมือนห้องยายแหละไม่มีอะไรมากแล้วเข้าต่อห้องน้ำดูห้องน้ำห้องน้ำสระห้องน้ำห้องน้ำสระเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำที่
ไปอ่อนทั่วไปอย่าเลียพื้นนะ
ห้องน้ำที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนี่ยแบบเนี้ยมาดู นี่ข้างล่างหนักกว่านะเห็นปะมันเป็นรอยต่อที่แบบมันไม่ชนกันแบบเนี้ยเห็นไหม เห็นปะมันไม่ชนกันแบบเนี้ยแล้วแบบเนี้ย มันไม่ชนกันมันไม่สนิทอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่แบบทีมออกแบบหรือผมแบบดูบ้านไม่เป็นอ่ะผมก็ยังรู้สึกมันไม่ค่อยสวยอ่ะพี่ๆแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาที่เขามาแก้งานให้นะครับจากบริษัทเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะดูแลแล้วก็รับผิดชอบแล้วแก้ไขให้ส่วนนี้นะครับ ซิงค์ข้างล่างอ่ะหนักมากเลยผมพาไปดูข้างล่างอ่ะทุกคนแบบว่าผมแบบเดินเข้าไปแบบ ไม่ได้อะมันไม่ได้จริงอันนี้คือห้องนอนของแบ่งแบงค์นะฮะก็ไม่มีอะไรมากห้องนอนแบ่งแบงค์ก็จะเหมือนห้องนอนเก่งแหละแค่จะอยู่ขึ้นมาข้างบนนะฮะ ด้านนี้190 องศาไม่ใช่300 190 องศาตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงซึ่งเราเลือกที่จะติดกระจกทั้งหมดนะครับพี่ๆนี่ก็จะเป็นงานกระจก เปิดออกมาปั๊บก็จะเป็นงานกระจกก็จะเห็นชั้นล่างเห็นชั้นล่างเห็นชั้นล่างเลยนี่ ชั้นล่างนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น terrace อุ้ยอย่ากินนะลูกตรงนี้ก็จะเป็น terrace ที่แปลว่า ระเบียงนั่นเองนะฮะมาแอดมินตามมาปิดประตูให้หน่อย สำรวจตรงนี้มาสำรวจตรงนี้ ตรงนี้เย็นมาก ตรงนี้เย็น ตรงนี้เย็นจริงๆอ่ะ ตรงนี้ค่อนข้างเย็นตรงนี้จะเป็น ระเบียงชั้น2ที่น่าจะเป็นที่กินกาแฟที่ชมวิวทุกอย่างตรงนี้หมดเลยนะครับพี่ๆเอามีคนใช้
เนี่ยหลังไงหลังหน่อยหมดก็ได้เป็นตะคนใส่
แม่เจ้าน่ะแย่งของมากวดแล้วเงี้ยเจ้าก็ออกรับนี่ไปซิเรา <laughs> สปอนดีสปอนเซอร์เขาแม่เพิ่นดีจึงได้รับปกติยังมารับโฆษณาได้นี่เรื่องกลิ่นตัวมันเป็นเรื่องสำคัญนะพี่ๆผมจะบอกให้กลิ่นตัวเนี่ยมันคือแบบสิ่งที่ดึงดูดเพศตรงข้ามดึงดูดความสนใจมันคือบุคลิกหลายๆอย่างคือแบบถ้าเดินผ่านกันอะกลิ่นตัวเหม็นคือจบเลยนะไปเจอเพื่อนไปเจอแฟนหรือไปเดทอย่างเงี้ยกลิ่นตัวเหม็นคือจบเลยนะพี่ๆแต่ว่าโลชั่นกันแดดน้ำหอมของ
วาด
แบรนด์เนี้ย
หอมอีหลีมื้อแรกไม่ได้อาบน้ำพี่น้อง สวยจ้ะ
อุ้ยแต่หอมอุ้ยหอมหอมหอมแบบหอมสดชื่นแบบ
หอม แต่หอม
ยืนถือกล้องอยู่นี่ก็หอม
คือเห็นปะ
ยืนถือกล้องอยู่นี่ก็หอม
ใช่ไหม
ยืนถือกล้องอยู่ตรงเนี้ยก็หอม
โอ้เย่ สีชมพูหอมมากทุกคนแล้วสูตรใหม่อ่ะคือสูตรใหม่เนื้อเขาเป็นสีชมพูอ่ะพี่ๆปาดไปอย่างเงี้ยกินเหงื่อกินอะไรอย่างเงี้ย คือกบกินเหงื่อได้หมดเลยนะไม่เหนียวเนอะหนะด้วยซึมซาบไวด้วยพี่ๆผิวแพ้ง่ายอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เลยอันเนี้ยผมค่อยๆลูบเนี่ยเห็นปะ อันนี้คือผมมีน้ำผมมีเหงื่อออกนะพี่ จะค่อยๆลูบ ปั๊บปั๊บไปอย่างสิปึ๊บ ถ้าผมขยับตัวเธอได้กลิ่นไหมตอนขณะลูบอะได้กลิ่น
เนี่ยเออ
มันตีขึ้นเลยนะกลิ่นขึ้นแล้วกลิ่นอ่ะมันติดเสื้อผ้าผมไม่ใช่แบบนักการตลาดอะเนาะผมไม่รู้จะสื่อยังไงผมก็เป็นแค่แบบคนทำช่องหมากากๆอะพี่ๆแล้วเขาดันเลือกที่จะเข้าช่องเราแล้วเรารู้สึกว่าเราใช้แล้วมันดีจริงๆอะพี่มันเป็นทั้งแบบช่วยบำรุงผิวฟื้นฟูและอีที่สำคัญเลยคือเขาเด่นมากเรื่องกลิ่นหอมคืออุ๊ยเขาสากินแมลงวันเธอเขาสากินแมลงมันเอาใส่เลยเอาจริงสองสูตรหอมแบบผู้หญิงสดชื่นนะฮะแล้วก็กลิ่นนี้คือหอมแบบทั้งผู้ชายและผู้หญิงสองกลิ่นนี้สามารถผสมกันได้ด้วยนะพี่ๆหอมมากแบรนด์นี้เขามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับจิ้มได้เลยนะครับ
อืมมัน
ไลน์ แอด level 11นะครับทุกคนไปสั่งได้นะมีบริการเก็บเงินปลายทาง เฮ้ยตอนนี้เขามี1แถม1ด้วยนะทุกคนซื้อชมพูแถมฟ้าซื้อฟ้าแถมชมพูอย่าลืมนะฮะทุกคนไปดูกันขอจบการรีวิวบ้านเพียงเท่านี้แล้วขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ Level Up โลชั่นน้ำหอมที่หอมที่สุดใส่แมสก็ยังได้กลิ่นนะครับพี่ๆทาปุ๊บ <laughs> ผัวปั๊บ อันนี้เจ้าของแบรนด์ไม่ได้พูดนะผมพูดเองนะครับ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยหอมนะมันจะฟุ้งๆอยู่ในนี่เนาะ
เนี่ย
หอมทะลุแมส
ไอ
คือ
โลชั่นไหม
เออหอมทะลุแมสไม่เห็นว่านี่แม่ใส่แมสไปยังได้กินเลย
บอกกินยางไง
เออ
เนี่ย
แล้วมัน
บอกเวลากินยางหรอกกินแบบ
เวลาเก่งเรือน่ะหอมทะลุแมสเลยเนี่ย
เออ
เหงื่อกินออกฟองมันก็เลยแบบว่ากินมันฟุ้งเลย
มันยังฟุ้งอยู่ในเนี่ย